ครับวันนี้ผมมาเที่ยวสิรินธรครับจะจะมาทำขนมเปี๊ยะ
ฮะ
ขนมเปี๊ยะ
อ้าวขนมเปี๊ยะเหรอในตอนแรกบอกว่าขนมครกไง
ขนมครกครับ
ส่วนประกอบของขนมครกมีอะไรบ้างครับใช้อั่งเปา
ก็จะมีทราย มีน้ำ
อืม
หลุม
แล้วขั้นตอนการทำมันเป็นยังไงบ้างอะครับ
คุณอ่างเปาไปตักน้ำมาแล้วครับ
อืมเอามาผสมในอะไรครับไหนขอดูซิ
เอามาผสมในหม้อครับ
อืมแล้วขั้นตอนต่อไปทำอะไรครับ
เทใส่หลุมครับ
อืมไหนหลุมอยู่ไหนอะคะ
นี่นะครับ
อ๋อเราจะมาเริ่ม
แต่ก่อนอื่นนะครับ
อืม
จะต้อง เอาอันนี้ก่อนนะครับ
อันนี้คืออะไรอะครับ
อันนี้คือหม้อครับ
อืมหม้อมีไว้สำหรับทำอะไรครับ
ที่ไว้สำหรับ เอาน้ำมาใส่
อันนี้คุณอั่งเปาจะไปไหนครับ
อ่างเปาจะไปตักน้ำครับ
ตักน้ำมาทำอะไรอะครับ
ตักน้ำมาเทใส่หม้อครับ
อ๋อ น้ำเย็นไหมครับ อันนี้น้ำเย็นไหมครับ อันนี้น้ำเย็นไหมครับ
ไม่ครับ
เอาใส่หม้อทำไมอะครับลูก
เพราะว่าจะได้ให้ ร้อนๆไง
ขนมนี่ขายกี่บาทครับ
ศูนย์บาท
โหกินฟรีเลยเหรอ ทำให้ใครกินบ้างอะ
สำหรับคนที่เข้ามาซื้อกันนะครับ
อืมโอเค อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนเดี๋ยวอังเปาไปทำขนมก่อนนะครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวอังเปาจะไปดูขนมต่อนะครับ